อุ้ยเชฟนี่ ตรงนี้เป็นเกล็ดเหมือนกับที่ออกข่าวอะเชฟที่ออกข่าวเลยนี่เป็นเกล็ดงูเลย ดูทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yib Worawat นะฮะ เฮ้ยมาแล้ว ไปไหนมา ตัดผมไหมอ่ะ
โอ้ยินดี
โอ้ยตรงนี้นะฮะตัดผมใหม่มาแล้วครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้เราไปไหนฮะน้องดิน
ยังไม่รู้จุดเลยเดี๋ยวไป มีแผนยังวันนี้ไปไหนกัน
ผมโทรหาบังเฉดวันนี้
<laughs> แล้ว
แกติดธุระไม่ว่างว่าจะชวนแกไปด้วย EP นี้เดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันนะฮะ
เดี๋ยวนั่งรถไปก่อน
ใช่เราไปแบบ
ไปเจอตามทาง
real time นะฮะวันนี้เราไปแบบ real time ไม่มีจุดที่จะไปนะฮะ
ไม่มีหาเหวอะไรเลย <laughs> จะพาไปสวนกำนันคุณก็ไปแล้วนี่
นั่นแหละ
กำนันที่ ในสระ
อ๋อไอ้ทานคีรีใช่ไหม
ทานคีรี
ผมว่าไปจุดนี้ดีกว่าผมมีที่แนะนำ
ที่ไหน
เชฟถ้ำสาแก้วคุณยังไม่ไปแน่เลยผมเคยไปทำคลิปครั้งหนึ่ง
อยู่ใกล้บ้านผมเลยผมเคยไป
<laughs> เดี๋ยววันนี้เราแบบไปแบบ real time เลยเจอตรงไหนแวะตรงนั้นดีกว่า
แบบ ไม่ได้นัดกันใช่ไหม
เราไปแบบไม่ได้นัดกัน
<laughs> ไปดูฟาร์มช้างไหมตรงนี้มีฟาร์มช้าง
<laughs> ไปดูช้าง
นี่แวะทำอะไรเนี่ย
แวะใส่น้ำมันรถก่อน
ใส่น้ำใส่ อาหารให้รถก่อนใช่ไหม
ใช่แวะฉี่ก่อน
มา3 ล้าน
มีบัตรสมาชิกไหมคะ
ไม่มีครับมีไหม
สมัครสักไหนคะแหล่งน้ำมันฟรีได้นะแหล่งเป็นน้ำได้อยู่ได้จุดค่าข้าวฟรีฟรี
ไม่มี อ๋อครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
กาแฟเปิดแล้วร้านเล็ก
ร้านนี้ไหม
ๆได้เพครับได้หมด ครับร้านกาแฟ
กาแฟชิลเลยเชฟ
กาแฟสดริมเขา
กาแฟสดริมเขาเชฟเดี๋ยวเราลองร้านนี้ดูนะฮะทุกคน
ไม่เคยมานะฮะ
ใช่ใช่
โกโก้โกโก้ปัน
โอ้เชฟมาทุกครั้งก็โกโก้ปั่นนะฮะ บรรยากาศร้านโคตรฟินนะเชฟนะ อุ้ย ธรรมชาติทุกคนมันมี
โกโก้ปันนะครับผม
อะไรบ้างนะครับ
ปันได้ไหมเดี๋ยวนี้ไหม
เอาเป็น คาปูชิโน่ชื่อร้านอะไรนะเชฟริมเขา
ริมเขากาแฟสด
กาแฟสด นะฮะ
ที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะเป็นเขาหน้าหมีตรงนี้
เขาหน้าหมีนะทุกคน เขาหน้าหมีนี่ตำบล
มีติดของในไร่อยู่ผมรู้สึกว่าในไร่นะ
อะไรเชฟ
ไม่แน่ใจว่าติดตำบลเขาทองครับตรงนี้
อ๋อชิมดู ผมสั่งกาแฟ คาปูชิโน่ไปของเชฟอะไร
เป็นโกโก้ปั่นครับแบบอย่างเดิมนี่เจ็บเลยนี่
โกโก้ปั่นนะ นะ สวยนะเชฟตรงนี้นะ
<laughs> เขามีหนังสือให้อ่านด้วย จะมีมุมหนังสือให้อ่านตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็มีนี่ อ๋อนี่เต็มเลย ไงก็เดี๋ยวรอกาแฟนะครับกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวไปเจอกัน ข้างหน้าเนี่ยไม่รู้จะไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปหาที่กันก่อนนะเราไปเรื่อยๆครับ เนี่ยตอนนี้มาแล้วนะครับทุกคนกาแฟ
และ
คาปูชิโน่
โกโก้ครับ
อันนี้โกโก้ของเชฟ ร้าน ริมเขากาแฟสดนะ
อืม
ว้าว หอมหอม โอ้ยชอบ
<laughs>
เออ อันนี้อร่อยจริงพี่
แค่ได้ใช่ไหมครับ
อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงใช่ของเชฟอ่ะ
อร่อยใช่ไหม ใช้ได้เลย
ใช่ได้นะ
ใช่ เขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟ
หอมด้วยทุกคน
<laughs> ซื้อเขาให้กินไม่ใช่ดม
เออ
อืม
ฟิน เป็นไงบ้างเชฟ
กินจะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อเดี๋ยว
ไปทุกคน ริมเขานะครับกาแฟสด เนี่ยทุกคนนี่มันติดเขาอยู่ติดถนนนะ ร้านกาแฟอยู่ข้างใน นะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อครับทุกคนเป็นไงบ้างเชฟรสชาติ
รสชาติไอ้โกโก้ปั่นของที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับที่อื่นมันจะออก
ทำไมฮะ
บางที่นะหวานหวานนมครับมันจะออกไปทางหวานเลยแต่โกโก้ของที่นี่มันจะ
ครับ แต่ที่นี่
มีรสชาติของโกโก้เน้นๆหน่อยมันจะ ได้กลิ่นนะหอม
อือฮึ เหมือนกาแฟก็เหมือนกันคือผมไปแบบ เนาะเราไปรีวิวแบบหลายร้านอยู่นะเชฟนะ
อือฮึ ใช่ครับ
เราไปรีวิวหลายร้านทุกคนแต่ว่ากาแฟที่อื่นคือแบบ มันจะแบบหวานนำไหมแต่ร้านนี้กาแฟสดจริงๆอ่ะทุกคน กลิ่นที่แบบมันลอยออกมาจากครัว แบบหอมมากทุกคนแล้วได้กินมันมีความแบบ ความหวานแต่มันพอดีเชฟมันพอดี
ถึงรสกาแฟใช่ไหม
ใช่ใช่มันพอดีมันโอเคเลย ร้านเปิดกี่โมงนะเชฟ
9 โมงเช้าครับถึง6 โมงเย็นไหม
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเชฟตอนนี้เราเข้ามาบ้านในสาแล้วอีกประมาณ
นี่ผมไม่เคยเข้าไป
200 เมตรเชฟเดี๋ยวผม
อืม
พาเชฟเข้าไป เชฟยังไม่เคยไปเดี๋ยวแต่ว่าผมอ่ะเคยไปแล้วเชฟสวยอันนี้สองข้างทางจะเต็มไปด้วยภูเขาเชฟ
อืม อือฮึ
ใช่ ประวัติที่นี่ขนลุกใช่ไหม
ทำไมอ่ะปวดขี้
ใช่ <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะทุกคน
<laughs>
มันมีถ้ำด้วยเชฟตรงนี้โอ้ผม
เฮ้ยเฮ้ยดูทางนี่
ตกใจขนลุกเลยเชฟนู่นนู่น
ตกใจอะไรอีก
อันนั้นในชุดที่เขามาแบบถวายอะไร ถึงแล้วเชฟ
ไหนวะ
ทำทำทำเห็นยังเชฟ
แทมไหนร้านเขาวะ ไหนวะ
ทำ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 ทุกคนฮะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับตอนนี้เชฟประทับใจมากนะฮะ
เออเห็น
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศเมื่อปีที่แล้วที่ผมมากับบรรยากาศตอนนี้จะเป็นยังไงนะฮะบอกเลยว่าวันนี้น้ำเต็มมากทุกคน เป็นไง ดู
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เนี่ยน้ำเนี่ยลึกประมาณ200เมตรไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นปากเหมือนประมาณว่าปากถ้ำเชฟ
อือฮึ
แล้วก็ข้างล่างนี่คือเป็นอุโมงค์เลยทั้งหมดเลย คือเป็นอุโมงค์
มันต้องมีเทียนระเบิดน้ำใช่ไหมปักแล้วก็ลงไปหาชาละวัน
ใช่ ชลวันบ้าเชฟนั่นคนละเรื่องเชฟอันนี้คือแบบ อันนี้คือแบบถ้ำ ข้างล่างนะเป็นถ้ำกว้างมากเชฟที่แบบเขาบอกว่าฝรั่งเคยมาดำลงไปแล้วเขาไปเจอพระโบราณเชฟ
อ่าฮะ อืม
พระโบราณ ด้วย
เราเดินลงมาดูได้ไหม
ได้เชฟต้องหาเทียนก่อน <laughs> เชฟเคยไปเล่นที่สระแก้วใช่ไหม
อือฮึ
ตรงนั้นใช่เนี่ยน้ำจากตรงนี้เชฟมันไหลลงไปที่สระแก้วแล้วก็ ที่ทานทิพย์ด้วยเชฟก็คือน้ำต้นน้ำมาจากตรงนี้เชฟ
อืม
ใช่
มันออกลูกออกดอกไหมต้นน้ำเนี่ย
ทุย <laughs> ตรงนี้เชฟปีที่แล้วผมมาใช่ไหมมันจะเป็นสะพานลงไปด้วยเชฟน้ำยังไม่ได้เต็มขนาดนี้นะเชฟ
อืม
น้ำแบบลดมากกว่านี้อีกเนี่ยตรงนี้มันเป็นสะพานเนี่ยแล้วก็ เนี่ยตรงนี้มันเป็นสะพานเก่า
อืม
ตรงนี้เราจะเดินลงไปได้แต่ตอนนี้แบบน้ำขึ้นเต็มและไม่มีสะพานและพังหมดแล้ว นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากมาตรงจุดนี้ใช่ไหมเชฟบ้านในสระนะครับอยู่
โอ้
ตำบลเขาทองเนาะเชฟเนาะ
อ่าฮะเออตรงนี้เออใช่ตำบลเขาทอง
อันนี้ ใช่ไหม บ้านในสระตำบลเขาทองนะครับแล้วก็ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับก็ลองพิมพ์ใน Google Map ดูนะครับว่าถ้ำสระแก้วนะฮะ
ถ้า
ก็เอาอย่างนี้
ถ้ามาไม่ถูกก็คือมาเพลงครับ
<laughs> ก็เลยสระแก้วมาประมาณ200 เมตรนะครับแล้วก็เข้ามาก็ทุกคนก็จะเจอนะครับเดี๋ยวผมกับเชฟไปไหนกันต่อเดี๋ยวติดตามดูฮะ
ไป
เดี๋ยวเราไปไหนต่อเชฟ
ไม่รู้
ฮะ
ยังไม่รู้เลย
เดินทางต่อทุกคน มาเมื่อปีที่แล้วอ่ะ
อือฮึ
คือผมไม่รู้ประวัติเนี่ย
อ่าฮะ
ผมมาคนเดียวโอ้ใจชื้นเชฟ
<laughs> ใจชื้น
ใจแบบโอ้มาแบบคนเดียวก็ไม่อะไรแต่พอแบบเขาเล่าประวัติสักนิดนึงอะไรเนี่ยมัน
อือฮึ ไม่คุณคิดมากคุณกลัวไปเอง
คือเรา
นี่ <laughs> ขี้คลาดนี่วะ โอ้
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อครับทุกคน
ครับผม โอเคตอนนี้เราสองคนกำลังเจอปัญหานะครับ
เจอปัญหาใหญ่นะ
<laughs> ไม่รู้จะไปที่ไหนต่อ <laughs> เช็ดที่
ตอนนี้เราเข้ามาแถวท่าเลนนะทุกคน
คลองกวดนี่มีอะไรบ้างข้างในเนี่ย
ไม่แน่ใจเชฟลองไปดู
ลองไปดูดิมีเคยไปไหม
ไม่เคยไปเชฟเลย
แมวแมวแมว
ไม่
เฮ้ย แมวแมว
แต่ว่ามันบอกว่าคลองกวดมีซีฟู้ด
คลองกรวด ไปดูดิ
เดี๋ยวเชฟจะเลี้ยงผม
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปคลองกวด
โอ้ดูเส้นทางเดี๋ยวไปดูให้ดูเส้นทาง ตอนนี้เราจะแทกไปคลองกรวดนะครับถ้าไม่รู้จักคำว่าแทกคือเราเหมือนกับ
ใช่
ดันด้นไปนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีอะไรข้างหน้าบ้างไปดูกัน
นึกว่าซาดันซาดัน
ซาดันเนี่ยซาดันคำว่าแทกในภาษาใต้เป็นอะไรครับ
ซาดันก็ยิ่งงงไปใหญ่
เดี๋ยวไปดูกันนะมีอะไรมั้ง
แต่ผมว่านะเชฟ
นะฮะ
ผมว่าน่าจะแบบ คือเชฟฟังชื่อคลองกรวด
คลองกรวด
แสดงว่ามันเป็นคลองแล้วก็มีหินกรวด
มีลูกกรวดใช่ไหมลูกกรวด
หินกรวดเชฟ
หินกรวดอ่ะ
หินกรวดใช่ เดี๋ยวเราไปดูทุกคน
ได้ นี่เขาเรียกซาดัน ดันทุรังครับ
ไอ ผมว่าเปลี่ยนรายการเป็น ชื่อรายการว่าดันทุรังดีกว่า
ดันทุรันทีวี ไม่มีรถเลยนะในนี้
ไม่มีไม่มี มีรถ ผมจะพูดว่าไม่มีบ้านคนด้วยแล้วก็มาเห็น
เออสำหรับวันนี้เนาะเราจะไปในที่ที่
ทำไมเยอะ
คนอื่นก็ไม่ค่อยไป <laughs> จะ
ใช่ใช่
ไปดูเคอะไรเนี่ยข้างในเนี่ย
คือแบบนะคือเราลองไปดูครับคลิปนี้คือแบบนั่นไงเหมือนที่ผมบอกว่าไปแบบ real time หรือเราไปกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับใครที่ ชอบคลิปที่แบบพวกเราทำแบบไปเรื่อยๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ
ไม่ ต้องบอกว่าใครไม่มีที่ไป
อะไรนะ
<laughs> ใครหาที่ไปไม่ได้ก็มาดันแบบเราเนี่ย
อ๋ออันนี้คือแบบคลิปนี้เนี่ยคือเราตั้งใจนะทุกคนตั้งใจว่าแบบ คือเราจะไปแบบ เหมือนประมาณว่าแบบเจอตรงไหนก็คือแวะตรงนั้นกันเลยอะไรเงี้ยคลิปนี้นะฮะ
อือฮึ
ก็แบบเป็นการเดินทางที่แบบอีกแบบหนึ่งเนาะ
อืม
ฉีกแนวรายการใช่ไหมเออ
ฉีกแนวเป็นไอ้นี่มันลุ้นหน่อยนะ
ใช่ใช่
ไม่รู้ข้างหน้ามีอะไรบ้าง
ใช่ แต่พอเข้ามา ข้างในแบบบ้านเยอะนะเจมนะ
อือฮึ
ในนี้ด้านไหนเป็นหมู่บ้านนะ
ไอ้นี้มันเงียบเลยเนาะ
เออแต่ว่าถนนเนี่ย เหมือนที่เชฟถ่ายไว้เมื่อกี้ โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
โอ้
สำหรับใครที่แบบจะมาบ้านคลองกวดขับช้าๆนะ <laughs> วัยรุ่นเยอะวัยรุ่นขับรถเร็วมาก
แมวเดินดูไม่ดูถนนนะไม่ดูรถไม่ข้ามทางเมื่อกี้
เออ
ไป
นี่นะทุกคนไอ้นี่มันทางตันนะเยอะ
ไม่รู้ตรงนั้นเป็นเคอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
นี่ทางตันเลยใช่ไหม ใช่ อันนี้คือทางตันเลยใช่ไหม
อ๋อนั่นเป็นท่าเรือใช่ไหมน่ะ
ใช่ที่เป็นท่าเรือเนี่ย อันนี้ที่เรามา <laughs> ในการ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทำอะไรที่นี่
เออเด้อ
อันนี้วิถีชีวิตเลย
มาเดี๋ยวมาแน่เลย
ครับมาในกันเนี่ยครับกระบี่เนี่ยมาในเมืองอ่ะ ไม่ค่อยเอาคนมาที่ทางนี้ไม่ใช่ว่าหลอนี่
ครับนี่ก็อย่าก็ต้อง
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าปืน
ครับ
เข้าท้องนะ บ้านกวด
แต่มันตำบลก็ต้องเนี่ยเป็นหมู่บ้านของกวด
ฮะ
เป็นหมู่บ้านของกวดเลย
หมู่บ้านของกวดอ๋ออันนี้ทำไส้เนาะไส้ดักปูเนี่ย
ครับ ไม่ใส่ปลาเก๋าครับ
ไส้แบบเก่าอ๋อ
ครับ
ป้านนะ
โควิดนี้ต้องทำวันนี้ต้องเต็กกลางวัน
ป้าน เลยเดี๋ยวผมขอท้ายแล้วนี่แล้วครับครับ
ครับเอาตามบ้านเลยครับ
อันนี้ใส่อะไรครับนี่ ใส่มึกไงอ๋อ นี่ทำคล้ายกันไหมครับนี่ อ๋อ อ๋อ นี่นะ นี่ท่าเรือ นี่นะครับทุกคน อันนี้ท่าเรือบ้านอะไรนะเจ๊ บ้านคลองกวด โอ้ย บรรยากาศสวยทุกคน ตรงนู้นเป็น ร้านซีฟู้ดใช่
ซีฟู้ดอ่ะฮะ
ใช่ใช่
ก็มีกระชังเลี้ยงปลาด้วย
อ๋อ
โอ้มาพบคนรู้จัก
เออของเขาบางมีอย่างมี ฮะ พุ่งขาเลยเหรอ <laughs> เอา
ไม่ได้ตั้งใจมากับซีฟู้ดเลย
ป้าเลย
อ๋อ
มาขับรถรานี่มาเที่ยวกัน
ขับรถรายมาเดียว
<laughs> ป้าเลย
มาเอง
อ๋อนี่
มา
รู้หลายรอบ
เรามา
นั่งรถ
ต้องนกนี่บ้านบางเออนี่
บ้านหวัง
โอ้ใจรู้นี่นั่นประมาณไหนเห็นบ่ดิก็บอกอ่ะ
โยนนี่ก็ไม่ใช่เลย
อ่า
เออ
ที่ไปเล่กับเรา
โอ้ย นี่ไม่ใช่รู้บ้านบางมีนี่เอ้ยได้บางมีแบบลงสคริปต์ล่ะ
ลงสคริปต์หลัง
จ้าผม
รี่ก็ก้าวมาเลยรี่เออรี่ก็มากินปลาพูดปลาเมียมากินข้าวนี่เดิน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 
นั่นเนี่ย ไม่รู้กัน
ไม่เคยเห็นรี่มาเลยตามเลยรี่
นี่มาพบคนรู้จักชัดเจน
เจ้าถิ่นผมเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นนะฮะทุกคนอันนี้เรามาเจอเจ้าถิ่นนะ
เจ้าถิ่น
เอ้ย ต้องบางมีทำเรือท่องเที่ยวกันใช่ไหม
ทำนองเดียวแต่วันนี้ที่ไป เล่นป่าวนใส่หัวเรือแล้ว
โอเค เนี่ยเดี๋ยวปักไว้ในคลิปเลย
088 450 0294
ครับ ราคากันเอง
ราคากันเองติดต่อมาก่อนแล้วแต่จำนวนคน
ตีบ้าน
ไปถึงวันหรือเต็มวัน
นะโอเคนี่ชูชีพ
ชูชีพอุปกรณ์เรียบร้อย
พร้อม ชัดเจน
ชูชีพอุปกรณ์เรียบร้อยร่างกามี
เรือบางกี่ลำ
ลำเดียว แต่นี่ลำของพี่ชายถ้าจะไปสปีดโบ๊ทไปกันเองแบบเล็กๆเสียคน
อ๋อลำเดียว อ๋อ ก็ได้ มีสปีดโบ๊ทกัน
เนี่ย
เกมใช่ไหมดิ
เห็น ได้ไปตกปลาแบบไม่ได้คืนก็ได้นะ
เออไปได้ไปได้
อย่างโน้ได้เลย
ตกปลานะ
ไม่ได้
โอเค
นกสื่อน้ำมันนี่ต้อง
ใช่ใช่ โอเคครับวันนี้เรามาเนี่ยนึกว่าจะไม่เจออะไรแล้วเนาะเนี่ยมาเจอ
ใช่
พี่ที่ทำงานที่รู้จักกันเนาะ
ครับ
พี่หมี
พี่หมีนะ
บ้านแกอยู่ที่นี่นะ
บังหมี
บางหมี
เออ
ก็ไม่เคยรู้เลยเหรอ
ไม่ผมไม่เคยรู้
<laughs> โอเค
เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แบบ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่มาก็คือไม่รู้ไม่เจอใช่ไหม
ใช่ไม่รู้เลย
อือฮึ
แล้วก็แบบคือไม่เคยมาแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทุกคนว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เรามานี่มันสามารถที่แบบ นักท่องเที่ยวคือแบบสามารถมาขึ้นเรือแล้วก็ไปเกาะได้
อือฮึ
ก็สำหรับใครที่ <coughs> อยากจะแบบมาเที่ยวกระบี่นะครับมาเที่ยวเกาะที่กระบี่ก็ติดต่อกับบังหมีได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับด้านล่างเลยนะครับผม
อือฮึ อืม
ก็ลองติดต่อกันได้นะครับผมเป็นไงเชฟคลิปนี้
คุ้มค่าอยู่ครับที่มาใช่ครับ
คุ้มค่าอยู่นะ เราแบบเหมือนกับว่าได้แบบนะได้มาแบบได้มาเจอมิตรสหายเนาะ
อือฮึ
อะไรเนี่ยได้มาเจอคนรู้จักใช่
อย่างน้อยได้มาเจอคนรู้จักนี่เข้าไปดูที่นี่ด้วยไปดูบอกอ่างเก็บน้ำด้วยที่นี่
อันนี้ มันมีอ่างเก็บน้ำด้วยทุกคนเราถามว่าบังหมีเดี๋ยวเราลองเข้าไปดู
ใช่เข้าไปดูหน่อย
เข้าได้นะใช่ไหม
ได้แกบอกว่าเข้าได้ไปดูได้ ไม่รู้มีอะไรบ้างไปดู ใจเย็นดิ อ๋อนี่ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ของแหลมคลองกรวด บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับมันจะมีภูเขาอยู่ด้วย
น่าจะมาแบบ
เขาตรงนู้นเป็นเขาฝั่งท่าเลนนะครับ
นะ
มันไหมหรือว่าเขาลูกนี้
ไม่รู้เจ็บ
น่าจะเป็นลูกนี้นะถ้าเป็นท่าเลนนะฮะ
ลูกนี้นะ
ไอ้นู้น
น่าจะแบบมานี่นะใช่ไหมแบบแคมปิ้งกางเต็นท์นะใช่ไหม
ตรงนี้แคมปิ้งฝั่งนู้นฝั่งริมน้ำฝั่งนู้นจะแคมปิ้งได้อยู่
ติดต่อได้ไหมเชฟเจ้าของ ติดต่อเจ้าของ
<laughs> นี่มีนกประจำจังหวัดเราด้วยนกอินทรี
แล้วเชฟ
มีนกอินทรีด้วยนู่นบินเจ้าถิ่นของที่นี่
แล้วนกเหยี่ยวกับนกอินทรีมันแปลกกันตรงไหนอะ
มันไม่เหมือนกันครับนกเหยี่ยวเนี่ยมันจะอยู่ที่กระป๋องนมข้นเนี่ย <laughs> มันเคยกินไหม
ไปกันต่อทุกคนเดี๋ยวเราไป เจอตรงไหนก็แวะตรงนั้นนะเชฟเนาะ
นะฮะ
ดิน
นู่น
หนูเชฟผมเจอที่เดี๋ยวเราลงไปดูทุกคนโคตรสวยเลยเป็นหิน
ครับเห็นแล้ว
นี่ เดี๋ยวข้ามถนนไปก่อน นี่ แบบ
จำได้เป็นหินมันหินโบราณเลย
เป็นหินโบราณนะเชฟ อันนี้แบบเป็นหินอะไรเชฟ โคตรสวยเลย โอ้โห อันนี้เป็นแบบหินลื่นเลยนะ โคตรสวยเลยนี่ขึ้นได้นะเยอะนะต้อง โอ้ย ขึ้นลำบากนิดนึง เอ้ย โอ้ยโคตรสวยเลยทุกคน โอ้ยแจ่มเชฟ
อ๋อดูข้างบนนู้นจะเป็นหินกัน
โอ้ยข้างบนก็เป็นหินทุกคนนู่นนู่นนู่น นู่นอยู่ข้างในทุกคนโอ้ตรงนี้เป็นหินหมดเลย
ตรงนี้เป็นเหมือนกับภูเขาหิน
นี่ เหมือนภูเขาหินนะ เนี่ยทุกคนมันติดถนนนิดเดียว มีอะไรเชฟ โอ้ยสวยสวย
เฮ้ยเด็ดเด็ด
โอ้ย สถานที่ใหม่
น้ำเองนะ
อะไรนะ
แอ่งน้ำ
โอ้ยมีแอ่งน้ำด้วยทุกคน
เชโต้
โอ้ไอ้นี่เหมือนอะไรนะเชฟเหมือนแถวอะไรเขาเรียก
เยลโลสโตน
ไม่ใช่แถวภาคเหนือ
ไม่รู้ไม่เคย
นี่เป็นหินแบบนี้
มันหินดอย
ใช่โคตรสวยเลย นี่ทุกคนดู มันเป็นเกล็ดเหมือนพญานาคทุกคนเหมือนเราอยู่บนหลังพญานาค
มันเก็ดงูอ่ะ
มันเกล็ดงูเลยทุกคนดู โอ้โห เชฟอย่าไปไกลดิผมไม่เห็นรถ <laughs> ผมไม่ได้ดับเครื่องรถเดี๋ยวรถหาย แต่โคตรสวยเลย
เออเจ็บไหม
นู่นนู่นนู่นโอ้ยแล้วภูเขาดูดิบรรยากาศทุกคนโอ้โคตรสวยเลยครับ
ยอดเลย ครับสุดยอดเลยที
สุดยอดเชฟน้ำกินได้ไหมเชฟ
ไม่กินไม่ได้
<laughs> มีปลาไหมเชฟนี่
ไม่รู้มีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างเนี่ย
เชฟไอ้นกขวดอะไรเชฟ
ไหน
นู่นนู่น
บอยอ่ะ
<laughs> เหมือนแบบชาวบ้านเขามาทิ้งไว้นะฮะเนี่ยเป็น
นิสัยไม่ดีนะครับทำแบบนี้
อะไรนะเชฟ
ไม่แนะนำไม่ทำแบบนี้นะ
อ๋อแนะนำไม่ต้อง <laughs> อ๋อ
ไม่ถูกวิธี มีอะไรบ้างเนี่ยไม่มีอะไรเลย
อันนี้น้ำมันขังอะเนาะ
น้ำขังน้ำขัง
ทำไมเขาไม่ทำเป็นที่ท่องเที่ยวอะเชฟ
ไม่รู้เหมือนกันไม่สวย
ไม่มันสวยจริงเชฟนี่ดูดิโอ้มันสวยแบบ ดูดิมันเป็นแบบหินก็เป็นเกล็ด
ตรงนี้ถ้าเกิดฝนตกเป็นน้ำไหลนี้สวย
โอ้ยเชฟนี่
เป็นน้ำตกเลยเนี่ย
ตรงนี้เป็นเกล็ดเหมือนกับที่ออกข่าวอะเชฟเออที่ออกข่าวเลยนี่เป็นเกล็ดงูเลย
ข่าวใช่ไหม
ดูทุกคน เป็นเกล็ดเลยฮะ โคตรสวยไอ้นี่เชฟดูดิมันมีคนมาแบบ มือบอลอะเชฟนี่
น่าเสียดายไหม
อะไรนะ FB ฟารี <laughs> แล้วก็นี่อะไรนะ
ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ
ไม่แนะนำนะครับตรงนี้แบบ
มันเสียหายนะ
หินมันโคตรสวยเลยแบบแล้วก็แบบดูดิแบบมีคนมือบอลมาเขียนแบบเต็มไปหมด นี่ดูไม่รู้เขียนว่าอะไร <laughs> ตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือนั่งหลบได้เยอะ
ไม่ได้
<laughs>
เวลาฝนตกก็มีแอ่งนี้น้ำก็จะย้อยลงมาตุ๊บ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  บ้าบอ
อะไรเชฟเดี๋ยวเราเก็บไปสักรูปไหมเชฟ
ได้ครับ
นี่ทุกคนแบบโคตรสวยเลย
นี่มา
เออเดี๋ยวเราเก็บสักภาพไอตัวหนังสือเราพยายามอย่าให้เห็น <laughs> โอเคเชฟอยู่งั้นนะ
ได้
เราจะถ่าย action ลงสถานที่
ตอนนี้มาถึงที่สะพานไม้ไผ่อ่าวท่าเลนแล้วครับตรงนี้
ท่านละ 10 บาท
มีวิวสวยเนาะ
เมื่อก่อนผมมาเชฟไอเมื่อปีที่แล้วผมมา มันยังไม่มีค่าใช้จ่ายเขาเก็บ
ค่าบำรุงใช่ไหม
ค่าใช้จ่ายค่าบำรุงสถานที่คนละ
10 บาท
10 บาทนะฮะว่า2 คน20 บาทโอเค
นี่เดินไปดูกันครับ เดี๋ยวเดินไปดูสะพานกันครับ ปล่อยให้เขาเคลียร์เรื่องสถานที่ไป
เขาเรียกว่าสะพานไม้ไผ่
แม่
ใครเย็บ
ชื่ออะไรสะพานไม้ไผ่อะ
ชมพูเอ้ย อะไร
พุตตี้อะเฮ้ย
ไม่ใช่ อะไรนะ
คาราบาวเฮ้ย
ไม่ใช่ ยี่หลง
ฉันหลงอะ
ไม่ใช่อะไรนะปูจานปูจานปูจานปูจัน
ปูจานเทสไหมใช่ไหม
ไม่ทองคำ ใช่ปะ
ปูจานเทสไหมอะ
น่าเลย
เจอนกด้วยมีเจ้าถิ่นด้วยดู
นี่ทุกคน นี่รถมันจะหักไหมเชฟ
ไม่ฮะไปเลย
ไม่หักนะโอเคเดี๋ยวเดินต่อ ก็ถือว่าผมมาครั้งนี้ก็ถือว่าสวยกว่าครั้งที่แล้วนะทุกคนคือบรรยากาศแบบ ครั้งนี้คือแบบชิลมาก สวยสวย โอเค ก็ คลิปนี้คุ้มนะใช่ไหม
คุ้มที่แนะนำเลยครับที่ให้มาที่นี่ลมบรรยากาศดีมาก
โคต ร แบบโคตรดีเลยทุกคนคือแบบสุดๆชอบมากทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนนู้นนะ นี่ ขึ้นไปกฎระเบียบ การขึ้น ได้ครั้งละ5คนเด็กต่ำกว่า8ปีห้ามขึ้นนะฮะอายุเกิน15ปีต้องมีผู้ปกครองขึ้นไปนะครับดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ห้ามนั่งราวระเบียงโอเคห้ามดื่มสุราโอเคฝนตกห้ามขึ้นเด็ดขาด หากมีข้อสงสัยก็นั่นแต่โอเคนะครับฝนตกนั้นคนจะฝนกำลังจะมาแล้วใช่
ฝนกำลังจะตกรีบขึ้นครับ
ใช่ เรารีบขึ้นก่อนนี้ กำลังขึ้นไปนะทุกคน นู่นเชฟขึ้นไปแล้ว โอ้โคตรสวยเลยทุกคน นี่ให้เดี๋ยวแบบจะหมุนรอบๆเลยกัน
360 องศา
360องศา นี่เห็นฝั่งถนน อันนี้เป็นมุมจากด้านบนนะทุกคน มาก็เสียวเหมือนกันทุกคน
เสียวอีกแล้ว
<laughs> กลัวความสูงเชฟ
ใช้คำว่าเสียวอีกแล้ว
ใช่กลัวความสูง ผมว่า EP นี้ เราจบแค่นี้ดีกว่าถือว่า
เราไป จบที่นี่กันดีกว่า
EP นี้ก็คือคุ้มเลยนะเชฟนะ โคตรคุ้มเลยทุกคนคือแบบเอาเป็นว่า EP หน้าเราไปที่ไหนกันต่อ อย่าลืมติดตามชมกันนะฮะเอาเป็นว่า
รอดู
EP นี้เอาเป็นว่าผมขอจบณตรงจุดนี้เลยกันที่สะพานไม้ไผ่นะฮะคือตอนแรกว่าจะไปแบบ ไปหาอีกที่หนึ่งแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ฝนมันฟ้าไม่เป็นใจด้วยฝนจะเริ่มจะตกแล้วด้วยทุกคนแล้วเอาเป็นว่า EP นี้จบเพียงแค่นี้แล้วกัน
ครับ
ที่สำคัญนะฮะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้เยอะๆนะฮะ แล้วก็เข้าไป ติดตามนะครับช่องของเชฟร้านด้วยนะครับตอนนี้เชฟนะครับทำช่อง YouTube แล้วเหมือนกันนะครับแต่เป็นสายเกี่ยวกับเกมนะครับ เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรนะเชฟ
Gaming อะไอ
เกม
ไม่รู้ ค่อยๆไปติดตาม
stream เกมอะไรประมาณนี้นะฮะก็ลองไปดูที่ช่องเชฟนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ด้านล่างนะฮะก็ลองไปกดติดตามกันดูนะครับผมเชฟมีอะไรฝากบอกทุกคนไหมฮะ
สำหรับคนใครที่สนใจติดการท่องเที่ยวนะครับมาแนะนำมาที่นี่ได้นะครับผมที่นี่เจ๋งมากเลยครับผมยังไงก็โอกาสหน้าเจอกันนะครับ
สำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนกับภาพบรรยากาศสวยๆนะฮะ <laughs> นี่ โคตรชอบเลยเชฟดูนี่ นู่นสะพานด้านล่างโอ้ฟินมากฮะ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่
ดีครับ
EP หน้าสวัสดีครับ
ดีครับ